มิลินทปัญหา กัณฑ์ที่ 5 อนุมานปัญหา บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอังคารที่ 25 ตุลาคม 2548
ถวายพระพรเปรียบเหมือนว่า แม้แต่จันแดงที่ถึงพร้อมด้วยชาติพันธุ์ก็ยังมีบางส่วนเน่าเสียหมดกลิ่นไป จันแดงจะได้ชื่อว่าเป็นของเลวเพราะเหตุนั้นก็หาไม่ จันแดงนี่ก็นับว่าเป็นจันที่มีค่าที่สุดในบรรดาจันทั้งหลาย แต่บางแห่งก็บอกว่าจันหอม จะเลิศที่สุด เลยไม่ทราบว่ายังไงแน่ ในบรรดาส่วนเหล่านั้นส่วนที่ไม่เน่าเสียมีกลิ่นหอมดี ย่อมแพร่ไปทำให้หอมตลบไปโดยรอบฉันใด ขอถวายพระพรบุคคล พวกที่บวชในพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้า แล้วก็ยังเวียนกลับมาสู่เพศที่เลวได้อีก บุคคลเหล่านั้นจัดว่าเป็นผู้ที่ควรถูกขจัดทิ้ง ในพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้า ดุจส่วนที่เน่าเสียในแก่นจันแดงฉะนั้น ความจริงนะครับคนที่สึกออกไป ที่นับว่าถูกขจัดทิ้งสิ้นเชิงคือคนที่ต้องอาบัติปาราชิก กลับเข้าไปบวชใหม่ไม่ได้อีกนะครับ แต่บวชก็อีกนะ เพราะเหตุที่ สงฆ์ไม่รู้พระอุปัชฌาย์ไม่รู้อย่างนี้ก็เท่ากับปลอมบวช ก็เรียกว่าไถยสังวาส คนที่เป็นไถยสังวาส จัดว่าเป็นปาราชิกพวกหนึ่งในพระศาสนาเหมือนกันคือปลอมบวช ไม่อาจจะประพฤติปฏิบัติเพื่อคุณวิเศษ ในยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับได้ แม้ว่าเกิดสำนึกไว้ที่เราทำไป มันไม่ถูกต้อง เป็นปาราชิกเป็นเหตุให้สึก แต่ว่าไอ้การที่กลับมาบวชใหม่ ทั้งที่รู้อยู่ว่าสิกขาบทไม่อนุญาตพระพุทธเจ้าไม่ทรงเห็นชอบ หลบซ่อนนะมันครบฟ้องถึงจิตใจแล้วว่ามันใช้ไม่ได้ เหมือนกับว่าเป็นอยู่อย่างหลอกลวง ทายกทายิกาใส่บาตรเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกวัน ก็เท่ากับหลอกเขากินทุกวัน เพราะว่าเขาใส่บาตรให้พระตัวเองหมดความเป็นพระไปแล้ว นะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าสำนึกแล้วสำนึกแล้วจริงๆมันไม่เชิงว่าสำนึก คือว่า สึกออกไปเป็นฆราวาสแล้ว นะต้องสึกนะถูก ออกเป็นฆราวาสแล้ว
อย่างกรณีอย่างบวชเนี่ยอย่างอื่นนะคะอาจารย์ที่ไม่ครบองค์เช่นอะไรเช่ สวดกรรมวาจาผิดบ้างหรืออะไรอะไรตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ตรงนี้ยังไม่จบเลยนะไอ้ตรงนี้ พอสึกออกไปเป็นฆราวาส ไปเป็นอยู่ลำบาก ก็เลยอยากจะสึกและก็มาบอกว่าได้สำนึกแล้ว นะไอ้ที่สำนึกจริงๆก็มันก็มี ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ข้อแรกคือ ห้ามเสพเมถุนนะครับ ภิกษุ พวก วัชชี ประพฤติต่ำทรามเสพเมถุน ก็ต้องสึกออกไปพอสึกแล้วไปประสบความพินาศ ญาติตายบ้างเป็นโรคภัยไข้เจ็บบ้าง นะแล้วก็เป็นอยู่อย่างฝืดเคืองก็เรียกว่าลาภพยสนะ โภคะพยสนะบ้างอย่างนี้เป็นต้น ปรากฏว่า พวกเหล่านี้นะพอไปประสบความหายนะ อย่างนี้เข้าก็สำนึกว่า ไอ้สมัยที่เรายังครองเพศบรรพชิตเราไม่เคยลำบาก ไม่เคย ประสบความหายนะอย่างนี้เลยแต่พอสึกออกมา ก็มีแต่เรื่องไม่สวัสดีโดยประการต่างๆก็ คิดที่จะกลับก็ไปบวชใหม่ ก็ไปอ้อนวอน พระอานนท์ ให้ช่วยพูดให้ทำนองนั้นให้กราบทูลขอร้องพระพุทธเจ้าให้ รับตนเข้ามาบวชใหม่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่อาจจะเพิกถอนไอ้สิกขาบทที่เราได้บัญญัติไว้แล้ว คือบัญญัติว่า เข้ามาบวชใหม่ไม่ได้พวกที่ปาราชิกไปแล้วสึกไปแล้ว
แต่เชื่อปลงอาบัติแล้วใช่ไหมคะ
นะ
เชื่อว่าปลงอาบัติแล้ว
เชื่อปลงอาบัติแต่กลับเข้ามาบวชใหม่ไม่ได้
แต่ต่ำกว่านั้นหมายถึงว่ากลับมาบวชได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต่ำกว่านั้นบวชได้ นอกจาก ไม่ใช่ว่าบวชได้ซะโดยประการทั้งปวงนะ ขึ้นอยู่กับว่าสงฆ์เห็นชอบหรือไม่ อย่างประพฤติผิดเป็นอาจิน แม้ว่า ไม่ถึงอาบัติปาราชิกแต่ว่าก่อความเดือดร้อนในหมู่สงฆ์ไปอยู่ที่ไหนก็สร้างความเสื่อมเสียให้แก่ พระศาสนา ประพฤติอยู่เป็นประจำ นะพระสงฆ์ก็อาจจะทำ ปัพพาชนียกรรมคือขับไล่ออกไปจากธรรมวินัยนี้ได้แล้วไม่ให้บวชก็ได้ นะครับเพียงแต่ว่าไม่เด็ดขาดแล้วแต่การพิจารณาของสงฆ์ แต่ถ้าอาบัติปาราชิกไม่ได้ไม่มีทางได้บวชเลยโดยประการทั้งปวง คือไม่อาจจะบวชใหม่ได้เลยโดยประการทั้งปวง นี่แหละเรียกว่าถูกกระจัดทิ้งจริงๆพระอานนท์เนี่ยท่านเป็น คนขี้สงสาร เหตุการณ์เกี่ยวกับขี้สงสารของท่านมีอยู่เป็นประจำนะพอเขาออดอ้อนท่านก็จะต้องใจอ่อน ข้าไปทูลขอร้องพระพุทธเจ้าให้ ยกเว้นเป็นกรณีพิเศษอะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าหากพระพุทธเจ้าอนุโลม ตามที่ท่านต้องการนะมันก็จะกลายเป็นเลือกปฏิบัติทันที ว่าที่พวกวัชชีแล้วก็ให้กลับเข้ามาบวชได้แต่คนพวกอื่นไม่ให้มากลับเข้ามาบวช อะไรอย่างนี้ก็เสียการปกครองหมดเพราะฉะนั้นก็เป็นอันเด็ดขาด ถูกขับไล่ออกไปแล้วเป็นปาราชิก ทรงบัญญัติ ไว้เป็นสิกขาบทว่าไม่อาจจะกลับเข้ามาบวชได้อีกก็ต้องเป็นไปตามนั้น เป็นอย่างนี้ มีอยู่ที่ตอนนี้เป็นเรื่อง ไม่ทราบว่าจะดีหรือเปล่า ที่พระนางมหาประชาบดีโคตมี อยากจะบวช พูดง่ายๆว่า อยากจะให้พระพุทธเจ้าอนุญาตให้ผู้หญิงบวชได้ ท่านทำยังไง นั่นก็ไปขอร้องพระอานนท์นี่แหละอีก <laughs> คนใจพระอานนท์ก็ใจอ่อน ไปทูลขอร้องพระพุทธเจ้า บางทีเหมือนกับว่าจะล่วงล้ำกำเกินไปนิด แต่พระอรรถกถาบอก อาจารย์บอกว่า ท่านมุ่งแต่จะสงเคราะห์พระนางมหาประชาบดีเลย ไม่ทันได้กำหนดว่าเป็นคำพูดหรือไม่ สมควรหรือไม่สมควร คือไปเตือนพระพุทธเจ้าว่านางพระนางมหาประชาบดีเนี่ยมีคุณต่อพระองค์นะ เลี้ยงดูพระองค์มาอย่างนี้อีกนะ แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงถือสา เพราะไอ้กิเลสที่เป็นเหตุถือสาใครไม่มีอยู่แล้ว งั้นก็ตรัสไปตามสมควร ในคราวนั้นทรงยอมพระอานนท์ แต่ว่าพระนางมหาประชาบดี ต้องประพฤติปฏิบัติเคร่งครัดพิเศษ ไม่น่าเชื่อว่ายอมรับหมดทุกข้อ8 ข้อ เช่นต่อให้พระภิกษุณีบวชมาสัก100 พรรษาก็จะต้องกราบไหว้ภิกษุที่เพิ่งบวชวันนั้น อย่างนี้ ต้องมารับโอวาทคือฟังธรรมจาก พระภิกษุทุกๆกึ่งเดือน อย่างนี้เป็นต้น ขอถวายพระพรบุคคลพวกที่บวชในพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าแล้วก็ยังเวียนกลับมาสู่เพศที่ เลวได้อีกบุคคลเหล่านั้นจะได้เป็นผู้ที่ควรถูกกำจัดทิ้งในพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้า ดุจส่วนที่เน่าเสียในแก่นจันแดงฉะนั้น ก็เห็นไหมครับแก่นจันแดงไม่ใช่เสียไปทั้งหมดนี่นะ ก็เสียไปเพียงบางส่วนก็กระจัดทิ้ง ก็แลพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นของต่ำทราม เพราะการที่คนเหล่านั้นยังเวียนกลับมาสู่เพศที่เลวได้อีกก็หาไม่ พวกภิกษุที่ดำรงอยู่ได้ในพระศาสนานั้นย่อมใช้จันแดงคือศีลอันประเสริฐคอยฉาบทาโลกพร้อมทั้งเทวดาไว้ฉันนั้นเหมือนกัน ที่ ใช้คำว่าฉาบทานะเพราะว่าจันแดงพวกนี้นะฮะส่วนมากเขาก็มาทำเป็นผง และไปผสมเป็นเครื่องยา หรือว่าเครื่องรูปร้ายประดับประดาของชน ในวรรณะสูง ตกลงว่าที่พระเจ้ามิลิน ทรงเห็นว่า ควรจะให้คฤหัสถ์ปฏิบัติเป็นอริยบุคคลเสียก่อนและค่อยบวช เพราะว่าถ้าไม่เป็นพระอริยะ บวชเข้าไป นะเกิดศึกออกมา ก็จะเป็นเหตุให้คนก็ตำหนิติเตียนว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยคงจะไม่มีประโยชน์อะไร คนเหล่านี้บวชไปเจอ ว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรนักหนาก็เลยท้อใจสึกออกมา เดี๋ยวคนก็จะเข้าใจอย่างนั้น แต่ถ้าปฏิบัติจนเป็นพระอริยะแล้วบวชเข้าไปไม่สึก นะครับ ท่านที่เป็นพระอริยะบุคคลในเพศบรรพชิตจะไม่สึกออกมาเป็นฆราวาสอย่างต่ำสุดแม้เพียงพระโสดาบันนะครับ ท่านก็เลยต้องอธิบายให้เข้าใจว่าการที่พวกนั้นสึกออกมานะไม่ได้หมายความว่าพระศาสนานี่หา แก่นสารสาระหาประโยชน์ไม่ได้แต่ประการใด เป็นพระคนเหล่านั้นนะเป็นคนที่ควรถูกกำจัดทิ้งเอง ไม่อาจจะเข้าไปอยู่ ในพระศาสนาอันประเสริฐได้ พระเจ้ามิลินดีจริงพระคุณเจ้านาคเสนเป็นอันพระคุณเจ้า ได้แสดงพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าอันถึงความไม่มีข้อหน้าตำหนิ โดยความเป็นพระศาสนาที่ประเสริฐสุด ด้วยเหตุผลที่เหมาะสม คือเหมาะสมกับอุปมานั้นๆแล้ว บุคคลแม้ว่าเวียนกลับมาสู่เพศที่เลวได้อีกก็ยังทำความประเสริฐแห่งพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าให้ปรากฏได้เลย สึกออกมานั่นแหละเป็นเครื่องยืนยันพระศาสนาเราเนี่ยประเสริฐ นะเห็นไหมคนที่สึกออกมาเป็นอันว่าไม่ได้ความ ก็แสดงว่าพระศาสนาเนี่ยเป็นคน เป็นอะไรเหมาะสำหรับคนที่เขาได้ความได้เรื่องได้ราว <laughs> ประกาศความประเสริฐ แต่บางทีนะ เราอย่าไปเห็นว่า ไอ้การที่ท่านสึกเป็นเรื่องต่ำช้าเสียหมดนะ บางรูปสึกออกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีงาม เพราะถ้าไม่สึกพระศาสนาเสียหาย เพราะฉะนั้นอย่าตำหนิคนที่สึก มากจนเกินไป บางคนน่าอนุโมทนาเสียด้วยซ้ำที่สึกออกมาเสียได้ ชอบประพฤติ นอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยบางทีก็ถึงกับเป็นข่าวในทางหน้าหนังสือพิมพ์เป็นประจำ อึดอัดขัดใจกันไปว่าพระไม่น่าทำอย่างนี้พุทธศาสนาเสียหาย ทีนี้เมื่อเขาสึกออกมาได้ก็น่าจะอนุโมทนา นะไอ้เรื่อง เลวทรามต่ำช้าอย่างนี้จะได้ไม่ปรากฏอีก คำอธิบายก็ว่าไปหมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นปัญหาที่6อรหันตเวทนาเว ทิยนะปัญหา แปลว่าปัญหาเกี่ยวกับการเสวยเวทนาของพระอรหันต์ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพวกท่านกล่าวกันว่า พระอรหันต์เสวยเวทนาอย่างเดียวคือเวทนาทางกายมิได้เสวยเวทนาทางใจดังนี้ พระคุณเจ้านาคเสน จิตของพระอรหันต์อาศัยกายใดเป็นไป พระอรหันต์มิได้เป็นใหญ่ มิได้เป็นเจ้าของ มิได้มีอำนาจเป็นไปในกายนั้นหรืออย่างไร คือว่าน่าจะเป็นพระอรหันต์ น่าจะบังคับ เวทนาในกายไม่ให้เกิด ได้ แต่บังคับไม่ได้ เมื่อบังคับไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้เป็นใหญ่ในกาย ไม่ได้มีอำนาจในกาย เพราะฉะนั้นพระนาคเสน จึง ถวายพระพรวิสัชนาว่าถูกต้องแล้วมหาบพิตร พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนข้อที่พระอรหันต์นั้นมิได้เป็นใหญ่มิได้เป็นเจ้าของมิได้มีอำนาจเป็นไปในกาย ที่เป็นไปสำหรับจิตของตนนี้ไม่สมควรเลย พระคุณเจ้าแม้แต่นกอาศัยอยู่ประจำในรังไหนก็ย่อมเป็นใหญ่เป็นเจ้าของมีอำนาจเป็นไปในรังนั้น นะพูดง่ายๆว่ารังใครรังมัน นกตัวอื่นจะเข้ามา ยุ่งมา เกี่ยวข้องไม่ได้ นอกจากว่านกตัวนั้นเบื่อรังแล้วคิดจะเซ้งนกตัวอื่นอะไรก็ว่าไปอย่างแต่ว่าปกติแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็ยึดรังนั้นเป็นรังเฉพาะตน พระนาคเสนขอถวายพระพรทำ10อย่างเหล่านี้คล้อยตามกายเล่นไปตามกาย เปลี่ยนแปรเปลี่ยนไปตามกายทุกๆภพ ทำ10อย่างอะไรบ้างได้แก่ความเย็นนี่มันเนื่องอยู่กับกาย ความร้อนก็แน่นอน เวลาเราพูดว่าเย็นจริงร้อนจริง ก็ล้วนแต่อาศัยกายทั้งนั้นน่ะ ถึงได้บอกก็ว่าเย็นว่าร้อน ก็เรียกว่าคล้อยตามกาย ความหิวก็เหมือนกันความกระหายก็เหมือนกันนะครับ มีกายขึ้นมา ก็เกิดความหิวกายความกระหายติดตามมา อุจจาระปัสสาวะนะ ความง่วง ถ้าเป็นพระอรหันต์นะต้องเปลี่ยน ความง่วงเป็นความปลกกระปรกกระเปี้ย นะเพราะพระอรหันต์ไม่มีความง่วงถีนมิทะนิวรณ์ท่านละได้แล้วความแก่ความเจ็บป่วยความตาย ความแก่ความเจ็บป่วยความตายนั่นนะเป็นของสาธารณะทั้ง กายทั้งจิตแต่ว่าเมื่อกายมีส่วนก็ต้องมานับในที่นี้ด้วยว่าเนื่องกับกาย ขอถวายพระพรทำ10อย่างเหล่านี้แลคล้อยไปตามกายเล่นไปตามกายแปรเปลี่ยนไปตามกายทุกๆภพ พระอรหันต์ไม่ได้เป็นใหญ่ไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้มีอำนาจเป็นไปในกายนั้น พูดง่ายๆว่าต่อให้เป็นพระอรหันต์เมื่อมีกายท่านก็ต้องรู้สึกเย็น รู้สึกร้อน รู้สึกหิวรู้สึกกระหายอย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าท่านมีอำนาจเป็นไปในกายท่านก็ย่อมห้ามได้ ว่ากายของเราอย่าเย็นกายของเราอย่าร้อนอย่างนี้ นะแต่ว่าห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นใหญ่ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระเอตไรพระอรหันต์จึงหาอำนาจหรือความเป็นใหญ่ในกายไม่ได้เรา ขอท่านจงบอกเหตุผลในข้อที่ว่านั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่า สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยแผ่นดินเหล่าใดเหล่าหนึ่งสัตว์เหล่านั้นทั้งหมดย่อมเที่ยวไปได้ อยู่ได้สำเร็จความเป็นไปได้ก็ล้วนแต่อาศัยแผ่นดิน เพราะว่า เป็นสัตว์ ผู้ดำรงอยู่ในแผ่นดิน ขอถวายพระพรสัตว์เหล่านั้นมีอำนาจหรือความเป็นใหญ่ เป็นไปในแผ่นดินหรือ พระเจ้ามิลินหามิได้พระคุณเจ้า แผ่นดินเป็นยังไงก็ต้องสัตว์พวกนี้ก็ต้องยอมมารับมันเป็นอย่างนั้น เช่นตัวเองไปอยู่ที่ขรุขระ ไม่สะดวกแก่การเที่ยวไปเที่ยวมา เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ก็ต้องบังคับให้ตรงนี้เป็นที่เรียบให้ความขรุขระ อันตรธานหายไป ก็ย่อมจะทำได้บังคับได้แต่ปรากฏว่าไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าไม่ได้มีความเป็นใหญ่ในแผ่นดินได้แต่อาศัย เหมือนกัน จิต แม้เป็นของพระอรหันต์ก็ได้แต่อาศัยกาย แต่ว่าไม่ได้มีความเป็นใหญ่ในกาย ว่ากายของเราจงอย่า กายของเราจงอย่าเจ็บอย่าตาย อย่างนี้เป็นต้น พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น จิตของพระอรหันต์อาศัยกายเป็นไป แต่ว่าพระอรหันต์หามีอำนาจหรือความเป็นใหญ่เป็นไปในกายไม่ เพราะบางทีท่านก็บอกว่าจิตของพระอรหันต์ ครอบงำกาย คล้ายๆกับเป็นใหญ่ในกาย นั่นอีกประเด็นหนึ่งอีกแง่หนึ่ง พระเจ้ามีเรียนพระคุณเจ้านาคเสนเพราะเหตุไรผู้เป็นปุถุชนจึงเสวยเวทนาทางกายก็ได้ทางใจก็ได้เล่า พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรปุถุชนเสวยเวทนาทางกายก็ได้ทางใจก็ได้เพราะมิได้อบรมจิต เหตุผลคือไม่ได้อบรมจิต จึงเสวยเวทนาทั้งสองทาง ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าโคที่หิวอยู่ ที่อยากกินอยู่ถูกเขาผูกติดไว้ที่กอหญ้าเล็กๆอันไม่มีกำลัง อันอ่อนกำลังหรือที่เถาวัลย์ เวลาใดโคตัวนั้นกำเริบคือหงุดหงิดขึ้นมา เวลานั้นมันจะหลีกไปเสียพร้อมทั้งสิ่งผูกติด คือว่า ดึงทึ่งไปเลย ลากไปเลย ปกติมันก็จะสงบเสงี่ยมเขาผูกติดอยู่กับอะไรก็อยู่กับอันนั้น แต่พอข่าวโกรธหงุดหงิดขึ้นมากำลังของโคมันก็มาหาศาล มันก็ดึงทิ้งไอ้เถาวัลย์นั่นนะติดตัวมันไปด้วย ข้อนี้ฉันใดขอถวายพระพร เวทนาของปุถุชนผู้ไม่ได้อบรมจิต เกิดขึ้นแล้วก็ทำจิตให้กำเริบนะ จิตที่กำเริบย่อมดัดย่อมบิดซึ่งกายย่อมทำกายให้แปรปรวนไป เมื่อเป็นเช่นนั้นปุถุชนผู้มีจิตไม่ได้อบรมนั้นจึงสะดุ้งกลัวจึงร้องจึงส่งเสียงดังน่ากลัว ท่านจะหมายความยังไงมาความไม่ชัดที่จริง ถึงแม้ท่านไม่พูดว่าสะดุ้งกลัวอะไรก็เถอะนะครับพอจิตกำเริบขึ้นมา กายก็ แปรปรวนคือเป็นไปตามจิตทีเดียว เช่นอะไร ทราบไหม นะพออยากจะไปขึ้นมา นะครับ จิตอย่านั่งอยู่เฉยๆสบายสบายนึกนั่นนึกนี่ พออยากจะไปนั่นไปนี่ขึ้นมา แม้มันอยู่ไม่ได้ทีเดียวมันจะต้องไปกันเดียวนั่น นึกนั่นนึกนี่เพื่อจะบรรเทาจิตแม้ก็ทำให้สำเร็จได้ยาก ท่านจึงได้บอกว่า สิ่งที่บรรเทาได้ยากมี5อย่าง 1ราคะเกิดขึ้นแล้วบรรเทาได้ยาก คือทำให้มันลดน้อยถอยลง นะจนกระทั่งอันตรธานหมดไปได้ยาก โทสะเกิดขึ้นแล้วก็บรรเทาได้ยาก โมหะเกิดขึ้นแล้วก็บรรเทาได้ยาก แล้วอะไร จิตคิดจะไปเกิดขึ้นแล้วบรรเทาได้ยาก อย่าเที่ยวห้ามจ้ะ อย่างเขาบอกว่าพระจะสึกนะจะไปห้ามสึกนะคือออกไปเสียจากเพศ บรรพชิตนั่นแหละ ก็ไปอีกเหมือนกันไปเสียเพศจากเพศบรรพชิตก็บรรเทาได้ยาก โดยเฉพาะท่านทั้งหลายที่เข้ากรรมฐาน ไอ้วันออกนั่นนะ ใครจะมาพูดอะไรว่าอยู่ต่ออีกสัก 2-3 วันนั่นก็ออกพร้อมกันไม่ได้ทีเดียว นะทั้งที่ตัวเองไปรถ ไอ้ประจำทางลำบาก ส่วนเขามีรถเขาบอกกลับพร้อมๆกันมันสบายกว่าไม่เอาจะออกเดียวนั้นให้ได้ อย่างนี้นะครับก็เรียกว่าจิตคิดจะไป หรือว่าจะไปเรื่องอื่นธรรมดาธรรมดายังบรรเทาได้ยาก และสุดท้ายนะครับสุดท้าย คุณตุ้ยฟังไว้นะ ไอ้ความอยากพูดนะบรรเทาได้ยาก <laughs> เอาจริงๆนะ ความอยากพูดนะบรรเทาได้ยากจริงๆนะ ต้องหาอุบาย วิธีโดยประการต่างๆนะ เช่นว่าอมบรเพชรเสียบ้างอะไรซะบ้างนะมันก็ยังอยากอยู่ดีนะครับ บางคนไปอยู่ในคนเดียวอย่างไปปฏิบัติเขาอยู่คนเดียว เพราะเหตุที่ไม่ได้พูด2 วัน 3 วันนะโอ้โหนะ แต่ว่ายังไม่ ครบกำหนดทำยังไงก็จะพูดกับแมวกับหมาจัง พูดกับใครก็ไม่ได้เขาก็กดอย่าเที่ยวชวนใครพูด แน่แกมาเกิดในสำนักน่ากลัวว่าชาติก่อนแกคงเป็นมนุษย์ นะและทำบาป เป็นมนุษย์ในนี่สำนักนี่แหละคนใดคนหนึ่งและทำบาปมาเกิดยังอะไรอาวรณ์สำนักมาเกิดเป็นแมวน่ากลัวจะเป็นอย่างนั้นมั้ง นะหรือว่าแกเคย ฟังธรรมมา พอเข้ามาในสำนักอาจารย์แสดงธรรมอะไรแกก็คงจะถูกอุปนิสัย อย่างนั้นอย่างนี้พูดพูด เอาข้าวเอาปลาไปเลี้ยงมันก็พูดกับมันหมาก็อย่างนั้นนะ ในที่สุดแม้หมาแมวไม่มีพูดกับตัวเอง เอาอีกแล้วเราเอาอีกแล้ว นะไม่เข็ด บอกว่า <laughs> อย่างนั้นอย่างนี้นะ <laughs> ก็เรียกว่าความอยากพูดบรรเทาได้ยาก แต่ความอยากพูดไม่ได้เป็นวจีทุจริต เพียงแต่ว่า มันเป็นปัจจัยให้เกิดวจีทุจริตข้อสัมปปาราปะได้ง่าย นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเรียนธรรมะ ฟังธรรมมาบ้างมากจิตใจใฝ่ธรรม แต่เป็นคนช่างพูดมาก่อน นะคราวนี้จะไม่เหมือนเมื่อก่อน ไอ้เรื่องที่พูดออกมามันจะเป็นสาระมาก นะครับ ขอถวายพระพรนี่คือเหตุในเรื่องนี้ที่ทำให้ปุถุชนเสวยเวทนาทางกายก็ได้ทางใจก็ได้ มาแต่กี้ ยกตัวอย่างก็เกี่ยวกับว่าจิตคิดจะไปจิตนั่นแหละเป็นเหตุให้กายเคลื่อนไหว ร้อยไปตามจิตที่ต้องการ พระเจ้ามิลินก็เหตุอะไรเล่าที่ทำให้พระอรหันต์เสวยเวทนาอย่างเดียวคือเวทนาทางกาย มิได้เสวยเวทนาทางใจ อันนี้ไม่ได้ตรงไปตามตรงมาตามหลักอภิธรรมหรอกนะครับ ความจริงพระอรหันต์เสวยเวทนาทั้งทางกายทั้งทางใจนั่นแหละ ทางกายก็คือว่าเวลามีโผฏฐัพพารมณ์มากระทบ ก็จะต้องเกิดสุขกายวิญญาณและทุกขกายวิญญาณขึ้น และแต่ว่าโผฏฐัพพะนั้นจะเป็นอิทธารมณ์หรืออนิถารมณ์ ในเวลาที่ กายวิญญาณเกิดขึ้นกายวิญญาณนั้นก็ต้องมีเวทนาสุขเวทนาหรือ ทุกขเวทนา แล้วก็มาถึงใจใจมันก็ จิตตบบาททั้งหลายมันก็ต้องมีเวทนาประกอบ เพราะเวทนาเป็นสาธารณะแก่จิตทุกดวงเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจ ในความหมายเฉพาะในที่นี้ ที่ว่าท่านเสวยเวทนาทางกายไม่ได้เสวยเวทนาทางใจนั่นก็คือว่า เวลาเกิดเวทนาทางกาย ขึ้นจะสุขก็ตามทุกข์ก็ตามนะครับใจของท่าน ไม่ได้ยินดีไปกับสุข เวทนาทางกายนั้นไม่ได้ยินร้ายไปกับทุกขเวทนาทางกายนั้น นี่เป็นความหมายว่ามิได้เสวยเวทนาทางใจ พูดง่ายๆว่าใจอยู่เหนือการครอบงำของกาย ในแง่นี้นะครับ พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรจิตของพระอรหันต์เป็นธรรมชาติที่ได้อบรมแล้ว อบรมดีแล้วฝึกแล้วฝึกดีแล้วจึงทำได้ตามที่พูดเป็นแน่แท้ พระอรหันต์นั้นเมื่อถูกทุกขเวทนากระทบเอาก็ย่อมถือมั่นว่าไม่เที่ยงเป็นต้น คำว่าถือมั่นในที่นี้ไม่ได้เป็นอาการของกิเลสยึดมั่นถือมั่นว่าไม่เที่ยงไม่ใช่อย่างนั้น ถือมั่นในที่นี้ก็คือมั่นคงอยู่กับความเป็นของไม่เที่ยง หมายความว่าไม่หวั่นไหวคลอนแคลนนั่นเองนะครับ ย่อมผูกจิตไว้ที่เสาคือสมาธิ เสา ที่ปักไว้มันต้องมั่นคงแข็งแรง ทีนี้อะไรได้คือเสา ที่ผูกจิตทำให้จิตนั้นตั้งมั่นก็คือได้แก่สมาธินั่นเอง จิตของท่านที่ผูกไว้ที่เสาคือสมาธินั้น ย่อมไม่คลอนแคลนไม่สั่นไหว เป็นธรรมชาติตั้งอยู่ไม่ซัดสาย เพราะความแผ่ไปแห่งวิการของเวทนานั้น วิการคือความเป็นต่างๆของเวทนานะที่แผ่ไป เพราะกายถูกโผฏฐัพพะ น่าปรารถนากระทบไม่น่าปรารถนามากระทบ กายของ เพราะความแผ่ไปแห่งวิการของเวทนานั้น อันนี้เป็นประโยคใหม่แล้วนะครับ กายของท่านก็ย่อมคดไปบิดไปแปรปรวนไปพูดง่ายๆมีอาการต่างๆตามเวทนา เช่น ถ้าหากว่าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดทุกขเวทนาทางกาย กายของท่านก็ต้อง คดไปบิดไปแปรปรวนไปพูดง่ายๆคงสภาพเดิมไม่ได้ ต้องเอนแน่ ต้องนอนต้องคู่ตัว นะต้องทำอย่างนั้นต่างอย่างนี้เพื่อที่จะให้กายนั้นมันทรงอยู่ได้ ขอถวายพระพรนี้คือเหตุในเรื่องนี้ซึ่งจัดเป็นเหตุที่ทำให้พระอรหันต์ เสวยเวทนาอย่างเดียวคือทางกายไม่ได้เสวยเวทนาทางใจ พูดง่ายๆว่าเพราะมีปัญญาเห็นแล้วนะโดยประการทั้งปวงว่าไม่เที่ยงเป็นต้น ปักใจลงไปแล้วว่าไม่เที่ยงเป็นต้น ใจของท่านจึงไม่หวั่นไหวนะครับ นะเพราะฉะนั้น เวทนาทางกายจึงไม่ทำเวทนาทางใจให้เกิด เกี่ยวกับว่าเกิดความยินดียินร้ายขึ้น เป็นอันว่าเสวยเวทนาทางกายอย่างเดียวไม่ได้เสวยเวทนาทางใจ การที่ท่านต้อง ใช้ยาบำบัดความป่วยไข้ ต้องนอนแซว ต้องเปิดหน้าต่างให้โล่งให้ลมโกรกมาเป็นต้นในคราวที่ท่านป่วยไข้นั่นแหละ เป็นเครื่องยืนยันว่า เฉพาะกายเท่านั้น ที่คลอนแคลนไปเพราะไอ้เวทนา นะครับแต่ใจของท่านไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่เกิดความยินดียินร้ายขึ้น พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนข้อที่ว่าเมื่อกายหวั่นไหว แต่จิตกลับไม่หวั่นไหวชื่อว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ในโลก ขอท่านจงบอกเหตุผลในเรื่องนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรเมื่อต้นไม้ ต้นใหญ่โตอันสมบูรณ์ด้วยลำต้นกิ่งและใบ ถูกกำลังลมกระหน่ำ กิ่งไม้ก็ย่อมสั่นไหว ลำต้นแห่งต้นไม้นั้นย่อมสั่นไหวด้วยหรือไรหนอ คือต้นนั้นเป็นต้นใหญ่ นะแหมมามั่นคง ทีนี้ลมมากระหน่ำ นะปรากฏไว้กิ่งก้าน ใบ สั่นไหวไปเพราะลม และไอ้ลำต้นเอง จะไหวไปด้วยไหม เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นนั้นว่าพระเจ้ามิลินจะต้องรับสั่งว่าหาไม่ได้พระคุณเจ้า ก็ได้เฉพาะไอ้กิ่งก้านใบแต่นะที่สั่นไหวเพราะมันเล็กนะ มันไม่แข็งแรงมันลำต้น พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น พระอรหันต์พอถูกทุกขเวทนากระทบเอา ก็ย่อมถือมั่นว่าไม่เที่ยงเป็นต้นย่อมผูกจิตไว้ที่เสาคือสมาธิ จิตของท่านที่ผูกไว้ที่เสาคือสมาธินั้นย่อมไม่คลอนแคลน ไม่สั่นไหวเป็นธรรมชาติตั้งอยู่ไม่ซัดส่าย เพราะความแผ่ไปแห่งวิการของเวทนานั้นกายของท่านก็ย่อมคดไปบิดไปแปรปรวนไป แต่ว่าจิตของท่านย่อมไม่คลอนแคลนไม่สั่นไหว เหมือนลำต้นแห่งต้นไม้ใหญ่ฉะนั้น ตกลงว่าไอ้กายนะมันเหมือนไอ้กิ่งก้านใบ จิตของท่านเหมือนกับไอ้ลำต้น พระเจ้ามิลินน่าอัศจรรย์จริงพระคุณเจ้านาคเสนน่าแปลกจริงพระคุณเจ้านาคเสน ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นประทีปส่องธรรมได้ตลอดกาลทั้งปวงเช่นนี้มาก่อนเลย มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับปัญหาที่ เหลืออยู่บ้างไหมครับ